สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับรุ่น เอ็ม พี ห้าหนึ่งห้า นะครับ นี่คือ BenQ Projector MP ห้าหนึ่งห้า นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพันหกร้อย ต่อ หนึ่ง นะครับในส่วนของความละเอียดนะครับ แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับจะทำการทดสอบจะทำการรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น เอ็ม พี ห้าหนึ่งห้า นะครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนครับ มาดูในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับก็จะมีช่องต่อ วี จี เอ สอง ช่องนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มี เอ วี นะครับสัญญาณจากต่อจากเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับมี Audio in Audio out นะครับสำหรับใช้ลำโพงในตัวนะครับมาดู สภาพเครื่องทางด้านหน้านะครับสภาพเครื่องยังใหม่เอี่ยมนะครับมีรีโมทนะครับมีรีโมทของ BenQ เลยนะครับเป็น ดี แอล พี Projector นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบกำลังจะรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น เอ็ม พี ห้าหนึ่งห้า นะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับเอาละครับเปิดเครื่องทดสอบกันเลยครับคุณผู้ชมครับว่าความสว่าง สองพันห้าร้อย ลูเมนของโปรเจคเตอร์ BenQ นั้นจะสว่างดีสักแค่ไหนกันนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับ มาแล้วครับเปิดเครื่องแล้วนะครับสำหรับ BenQ เอ็ม พี ห้าหนึ่งห้า นะครับปล่อยลำแสงออกมาแล้วครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนแต่คุณผู้ชมดูลำแสงนะครับโอ้โห เหลือเชื่อนะครับเหลือกินเหลือใช้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับโน่นละครับ BenQ มาแล้วครับ เอส วี จี เอ Projector นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับค้นหาสัญญาณอัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ ไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนกันเลยครับ
I've known you since you were a child.
มาดูกันเลยครับมาดูภาพกันครับคุณผู้ชมครับ อือหือ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ
You always have.
ดูครับ
If there's an answer to your disease,
อือ หื
you'll find it.
อดูภาพครับสุดยอดครับตัวนี้ สุดยอดมากครับสำหรับเจ้า เอ็ม พี ห้าหนึ่งห้า นะครับ BenQ Projector ครับดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ
I should have died years ago.
สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ
Why must the layer not to fix this?
โอ้โห
I have a rare blood disease.
สวยงามครับคุณผู้ชม ครับ
We only have that out of time. This could be my last chance.
You're up to something, right?
อือหือ สวยงามสุดยอดครับคุณผู้ชมครับดูครับ
It's not exactly paintball.
ดูภาพครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ
I don't want to see you get hurt more than you already have.
This would be a cure.
ดูกันครับคุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ
At what cost?
ดูครับดูภาพครับ แจ่มจริงๆครับสำหรับ BenQ MP ห้าหนึ่งห้า นะครับ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ แต่คุณผู้ชมดูแสงนะครับคุณผู้ชมครับ ดูแสงครับ ดูสภาพเครื่องนะครับ ก็ยังคงสวยงามครับคุณผู้ชมครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อือหือดูภาพครับ
I'm combined. I feel more alive than ever. Increased strength and speed.
สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Are we allowed to go?